สวัสดีนะครับผมนะฮะตอนนี้พบกับน้องนิวตันอีกแล้วนะครับผม น้องนิวตันจ๋าทักทายคนดูหน่อย อ่ะยิ้มนะลูกยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยครับ โอ้ยงงงง <laughs> น้องเพิ่งตื่นนะฮะอ๋อน้องก็สี่เดือนแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวไป ดูนี่เนาะ ดูพัฒนาการของน้องนะครับผม
นิวตันชอบไหม นิวตัน นิวตันชอบไหมครับ นิวตันชอบไหมครับ อืคนหล่อชอบไหม ชอบไหมคะ อื อยู่นี่ไหมอื เราอ่ะ ชอบไหมเนี่ย ชอบละสิ คุยใหญ่เลย คุยใหญ่เลย
แอบ พูดหน่อยเร็วคุยหน่อยคุยหน่อยครับ คุยหน่อยครับ อะบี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 อะดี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  อะบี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  อะบีบีบี อะบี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  อะคุยหน่อยเร็วคุยหน่อยเร็ว ก็จะประมาณนั้นนะฮะเนาะ เริ่มอ้อแออ้อแอแล้วนะครับผมเริ่มคุยว่างั้นเถอะเนาะ ถ้าเป็นภาษาคุยกับเด็กก็เรียกว่าคุยเนาะ แขนขาเนี่ยอืมจำมั่ม น่ากิน ขาน่ากินจังเลยน้องนิวตันมันมันเชี่ยวมันเชี่ยวลูกตัวเอง อืมตาเด็กอ้วน สี่เดือนแปดโลนะฮะ <laughs> สี่เดือนแปดโลปะโถสุดยอดนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวมาดูตอนห้าเดือนนะฮะ เอ้ยบ๊ายบายคนดูก่อนลูกบ๊ายบายคนดูก่อนครับผม บ๊ายบายครับบ๊ายบายกันเร็ว อ่ะงงงงครับหน้างง <laughs> โอเคครับผมไปแล้วนะฮะขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูกันนะครับผม สี่เดือนแล้วครับสี่เดือนแล้วครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายคนดูบ๊ายบายครับ